สัญลักษณ์ลูกศรสีแดงบริเวณพื้นที่ชั้นล่างของบ้านเลขที่ 219 บ้านปากกองหมู่ที่ 5 ในพื้นที่ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเครื่องหมายของจุดแบ่งเส้นกลางถนน ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดสำรวจทำเอาไว้ ขณะที่เข้าสำรวจพื้นที่เตรียมก่อสร้างเป็นถนนวงแหวนรอบ 4 ชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้เป็นจุดตัดถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่า ถ้าสร้างถนนวงแหวนรอบ 4 ก็ต้องมีการกินพื้นที่จากจุดกลึงกลางออกข้างละ 30 เมตร ซึ่งไม่เคยเป็นแนวถนนเดิมมาก่อน หากมีการสร้างถนน บ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านหลายสิบหลังต้องถูกรื้อออก ชาวบ้านก็เลยมีความกังวลเรื่องผลกระทบค่ะ ทั้งเรื่องของความปลอดภัย มลภาวะ กลิ่น เสียง ฝุ่นจากการก่อสร้าง รวมถึงผลกระทบต่อวิถีชีวิตชุมชน และที่สำคัญก็คือความชัดเจนในเรื่องของการเวนคืนที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งทำให้เกิดภาระหนี้สินในการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่
บ้านเลยค่ะ ก็คือสำหรับความกังวลนะคะที่มีอยู่เนาะก็คือการเลือกแนวเขตอะค่ะที่มันดีกว่านี้หรือว่ามีแนวเขตสำรองไหมที่ไม่พาดผ่านชุมชนเราไม่ได้คัดค้านหรือว่าเราไม่ได้เห็นด้วยกับการที่มีถนนวงแหวนรอบ4นะคะแต่ว่าเราอยากให้ ประชาชนนะคะ ที่อยู่ในแนวเขตที่ได้รับผลกระทบ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นคือมีเวทีย่อยสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงไหมหรือว่ามีการทำประชาพิจารณ์ไหมสำหรับผู้ที่อยู่ในแนวเขตที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนี้ค่ะ
ผมจะว่าค่าการว่าคือแปลงคืออย่างคือแปลง แต่ว่าเขาต้อง อธิบายให้ชาวบ้านรู้ว่าเพื่อจะแปลงมกอีกากันยัดกระจายกว้างกันยังไงอธิบายให้เปิ้นแล้วเปิ้นจะได้สบายใจ ที่ไหนที่เปิ้นโอ้เปิ้นบ่คัดค้านนะเปิ้นคือไปย้ายไปอยู่ตั้งเพิ่งใต้เนอะเพิ่งเหนือเนอะอย่าง เปิ้นว่าเปิ้นก็มาอู้อย่างสักอย่างอย่างอยู่ๆเปิ้นก็มาแปลงละอย่าง
ครับเห็นว่าชาวบ้านบางคนเครียดถึงกับเข้าโรงพยาบาล
แม่นครับโมโต้เนี่ยเครียดเลยหันผมก็ยังเครียดทุกวันนี้ผมก็เครียดใจว่าเนี่ยแต่ผมก็ทำใจเนาะ มันเป็นตี้ของนี่เขาก็ถือว่าอธิบายยากแต่เขาที่เขาค้านนี่เขาก็คือว่าที่เก่าที่หลังละที่อยู่นะ ผมแค่อยู่อย่างเก่าละก็ย้ายไปที่อื่นได้ก็
ด้านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่บอกว่าความกังวลด้านผลกระทบของชาวบ้านถือเป็นปัจจัยหลักของการดำเนินการก่อสร้างโดยเฉพาะเรื่องของการเวนคืนที่เป็นธรรมซึ่งหากผ่านขั้นตอนการสำรวจออกแบบและรับฟังความคิดเห็นแล้วจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนการเสนอร่างกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินสิ่งปลูกสร้างและทรัพย์สินอื่นๆตลอดจนต้นไม้พืชผลทางการเกษตรซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายปีค่ะ ส่วนความกังวลด้านผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่ก็จะมีการนัดหมายเพื่อเจรจาหาทางออกร่วมกันในวันที่ 22 สิงหาคมนี้
หลังจากได้รูปแบบมากรมก็จะได้เอาไปศึกษากับ ความเหมาะสมของเรียงลำดับโครงการของในกรม พอเรียงลำดับได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แผนปีไหน เราก็จะนำโครงการนี้ไปขอออกกฤษฎีกาเวนคืน ซึ่งการออกกฤษฎีกาเวนคืนก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ หลังจากเราได้กฤษฎีกาเวนคืนแล้วเราถึงมาดำเนินการสำรวจอสังหาริมทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็จะได้รู้ว่า ของพี่จะ ได้ เวนคืนเท่าไหร่ถูกเวนคืนเนื้อที่เท่าไหร่อะไรนี่จะชัดเจนในตอนที่3นะครับ ส่วนการก่อสร้างเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณของประเทศเรา
เจาะลงไปในรายละเอียดค่ะโครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบ 4 เริ่มจากพื้นที่อำเภอแม่ริม ผ่านพื้นที่อำเภอสันทราย ดอยสะเก็ด สันกำแพง สารภี แล้วก็ไปสิ้นสุดในพื้นที่อำเภอหางดง รวมระยะทาง 53 กิโลเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสำรวจออกแบบและรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน โดยเวทีรับฟังความคิดเห็นจะจัดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ค่ะ